เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผม ซี โฟร์ Gaming อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะนี้เราก็อยู่ในเกม Titanfall นะฮะ ก็เกมแม่งเป็นกระแสที่แบบกำลังมาแรงมากทุกวันนี้คนแม่งเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองแบบเดินไปเจออาแปะกำลังเล่นอยู่ก็มีนะฮะ ก็เอ้ยผมไปเล่นไปเล่นอาแปะคงไม่เล่นแล้วมั้ง เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่ มาเปิดดูเฉยๆโอเค ไอ้นี่คือ burn card นะฮะ เป็นเหมือนการ์ดเอาไว้เสริมประสิทธิภาพของตัวเราในเกมนะฮะในการ์ดหนึ่งใบนี้ใช้ได้ครั้งหนึ่งฮะ แล้วก็นี่คือ Titan Loadout นะ ก็จะมีปืนให้เลือก ปืนนู่นปืนนี่อะไรอย่างนี้ นี่ แต่ของผมใช้เป็น อ่า นี่ฮะ chain gun เป็นปืนคล้ายๆ rifle automatic นะฮะ แล้วก็ Pilot Loadout ผมใช้เป็น Smart Pistol นะฮะ ก็เน้นเน้นรอบค่ารอบค่านะฮะ ด่านนี้เป็นแถบแถบชานเมืองนะ ถ้าจำไม่ผิด เออ โอเค พร้อมแล้ว เข้าเกมกันเลยดีกว่า โอเค มาแล้วนะฮะ โอเค ใช้เป็น Smart Pistol นะฮะ แล้วก็ปืนเป็น chain gun นะฮะ ของไททัน เกมนี้นี่ในเรื่องหลักๆก็น่าจะเป็นประมาณว่าแบบมีสองฝ่ายนะ ฝ่าย ฝ่ายกบฏกับฝ่ายพันธมิตรมั้ง นะ ยูริอะไรเงี้ย <laughs> เออ ก่อนหนึ่งก็มาถึงก็ต้องวิ่งก่อนนะ ไปหาที่ซุ่มดักฆ่าเงียบๆนะฮะ ไป เกมนี้ Titanfall นะฮะ ก็น่าจะได้ inspire มาจากฝาพิภพไททันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือแม่งไต่กำแพงได้เว้ย เป็นอะไรที่ใช่ มันยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียวจอแล้วกระโดดสองชั้นด้วยนะ นี่อย่างนี้ เออ โอ้ยเราเห็น เราเห็นมวลมหาประชาชนตรงนั้นครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย อื้อหือ โดนสไนส่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมเห็นคนอยู่ตรงนั้น อุ้ย อีกแล้ว <laughs> อะไรวะ
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
โอ้ยมึงดักปิดหน้าบ้านอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้ยกระตุกกระตุกไอ้เหี้ยกระตุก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 อยู่อย่าพึ่ง อะไรวะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงจุดแดงๆดูใน minimap นะฮะเราจะเห็น
Titan ready in thirty seconds.
ฝ่ายศัตรูนะฮะเป็นจุดสีแดงๆขอล็อกเป้าก่อนขอล็อกเป้า ก่อนอุ้ย
Titan ready in fifteen seconds.
เก็บสองว่ะไงวะอ่าจังหวะนี้อ้าว ผิดทางเฮ้ย
Okay, your Titan's prepped for launch.
Titan ready แล้ว Titan ready แล้วเอาละครับความมันกำลังบังเกิดครับ
Call us when ready. You got it. Stand by for Titanfall.
ออกมาลุกโอ้ยอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวอย่าเพิ่งมึงโอ้โหกูเพิ่งเรียกไททันอือหือแล้วไททันกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะยืนนิ่งๆอ๋อบอทเกมนี้มันจะมีคนแล้วก็มีบอทนะฮะเป็นเขาเรียกมินเนี่ยนป่าวะ เป็นเหมือนแบบทหารในหน่วย ที่คอยวิ่
Been a really close fight so far, but the mission's far from over.
ง ให้เราเก็บแต้มนะ ถ้าเกิดยิง คนได้รู้สึกจะได้
Let's step it up and show the I M C what we can do.
สิบแต้มมั้ง เฮ้ยเฮ้ย สบโอกาสสบโอกาสเราจะขึ้นไปขี่ไททันวันนี้ฮะณวันนี้นี่เองอ้าวเฮ้ยมึงแตกแล้วไอ้สัตว์ยังไม่ทันขึ้นไปขี่เลย อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัว มีตัวว่ะ อ้าวไปไหนแล้วล่ะ ขอถีบหน่อยงือหัวหักไปดิสัตว์ วิ่งวนไปวนมาทำกล้วยอะไร เฮ้ยไททันไททัน ไททันไททันโอ้ยโดนเหยียบ <laughs> กระโดดขึ้นไปขี่ไททันไงวะทำไม่เป็นน่ะ เห็นเขาขี่กันแล้วอยากขี่บ้าง อืมอะไรเหรอน้องมาช่วงช่วย
Pilot, your Titan's been destroyed. I've got a replacement on your way.
เพื่อนอะไรเออ
I'll let you know when it's done.
ใช่เวลาไหมเฮ้ยเฮ้ยไททันไททันเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงตรง
Pilot, your Titan will be
นี้ตรงนี้ของใครวะเนี่ย เฮ้ยหายตัวหายตัวเปิดระบบ wind walk แล้วกระโดดขี่หลังโอ้โหขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้
Take it down.
งัดหัว เออเข้ามาแล้วแล้วยังไงต่อวะยิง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 พังไอ้สัตว์พังยิงต่อยิงต่อยิงต่อแล้วชักชักปืน ขออันนี้เลยได้ไหมอันนี้เลยได้ไหมพังอ้าวกูตาย <laughs> โอ้ยมันว่ะมันเฮ้ยใช้ได้แล้วใช้ได้โอ้โหขี่หลังเป็นแล้วครับ อ๋อแม่งต้องเข้าข้างหลังด้วยโอเคได้ได้ได้ ใช้ได้เลยครับเกมนี้สมจริงใช้ได้หลักฟิสิกส์มันไม่ค่อยมีแล้ว เหมือนมันไม่ค่อยมีแรงดึงดูดมั้งแต่ไม่เป็นไร ตัดไปฮะเอามันไว้ก่อน เฮ้ยเกมนี้มัน วิ่งบนกำแพงได้ด้วยนะเว้ยมันเท่
Be advised, Titan ready in thirty seconds.
มาก ทำไมกูเห็นใครอยู่ข้างนี่ไง เนี่ยมันอยู่บนนี้ป่ะวะ บนนี้ป่ะใช่ไหม
Titan ready in fifteen seconds.
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไททันว่ะไททันว่ะ ไททัน ไททันไททันโอ้โหผมขึ้นมางัดหน้างัดเปิดหมวกเปิดหมวกเลย
Down. We're in the lead. Keep it up, pilot.
ยิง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 พังโอ้โหอ้าวกูตายแล้วอะไรวะ อะไรวะ แล้วจะทำยังไงมันถึงจะ พัง ด้วยมือของเรา
Fight's too close to call, but there's still plenty of time to bury the I M C.
หรือ ว่าต้องปา อีเอ็ม พี เข้าไปก่อน
Team, let's step it up.
ทำไมทำไมทำไมเกมนี้เราจะมาหัดกินปีนหลังไททันนะฮะ อือหือ Spectre Spectre อืมอืมอืม โอเค เฮ้ยทำไม อยู่บนนี้ใช่ไหม อยู่บนนี้ใช่ไหม ขึ้นไงวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอ้อมอ้อมต้องอ้อมต้องอ้อมไปเก็บมันครับ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไททันว่ะ โหตรงนู้นเพียบตรงนู้นเพียบเลย
Titan's good to go. Call it when ready.
เนี่ยไททันนะอยากไปขี่ไททันน่ะ ทำไงถึงจะขึ้นไปขี่ไททันได้ อุ้ยอุ้ยมันจะพังแล้วมันจะพังแล้วยิงลุมยิงลุมยิงลุมยิง พังพังพัง อุ้ยใครยิงเราใครยิงเราไม่ไม่ไม่กำแม่งแอบมาเข้าข้างหลังอีกดอก ไปโอ้โห ความมันเริ่มบังเกิดครับ เอ้ยนั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น ไททันพี่มาแล้วอย่าหันมานะอย่าหันมานะอย่าหันมานะ อย่าหันมานะน้องอย่าหันมาเอาเชี่ยขึ้นไม่ได้สัตว์ขึ้นไม่ได้ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยโอ้จังหวะนี้โดนเหยียบตาย อะไรวะ ขอขี่หน่อยก็ไม่ได้ ไททัน เฮ้ย กำ
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
มาไอสัตว์มา ไงวะไงวะไงวะ ชักยิงยิงยิงเอ้าอะไรตายอีกแล้ว กูโดนอะไรตายเนี่ย
There's not much time left in the mission, but the I M C aren't far behind.
อืม อืม หมด
Let's stay on top and end this fight.
เฮ้ยไททันไททันมาอีกแล้วไททัน ขอขี่หน่อย <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้วจังหวะนี้ยิงยิงยิงเอา
Now finish the job.
กูโดนอะไรเนี่ย
Atlas down.
นี่คือกูฆ่าตัวเองฆ่าตัวตายเหรอวะ อะไรวะหรือว่าต้องเอาอย่างอื่นยิง
All right, we got what we came for. Awesome work, team. Mission accomplished.
โอเคไม่เป็นไรถือว่าชนะฆ่าไปสี่ตัวก็ไม่ได้น่า
I'm detecting incoming I M C dropship.
เกลียดนะโอ้ยิงไททันได้ตัวหนึ่งด้วยเนี่ย
Take out the I M C before they have a chance to escape.
เท่ไปเลย อ่ะ อ๋อไปพัง Enemy Pilot ให้หมด เดี๋ยววะทางนู้นทางนู้น เรียกไททันก่อนดีกว่า
You got it. Stand by for Titanfall.
ลงมาลูก ปัง ลงมาแล้วขี่ไททัน ไป แม่งอยู่ไหนวะไปทางนู้น ยิงบ้าอะไร เนี่ย
The I M C are trying to escape by dropship.
ขอยิงด้วยยิงอะไรไม่รู้ขอยิงไว้ก่อน
I've marked their evac point for you. Take them out before they get away.
มึงยิงอะไรวะ อย่ายิงพวกเดียวกันไปพังเครื่องบินดิ เนี่ยเครื่องบินมาแล้วเนี่ยเครื่องบินมาแล้วยิงยิงยิง อ้าวชนะแล้ว อะไรวะ <laughs> โอ้ตายสิบเลยเนี่ยกู โอเคจบกันไปนะกับ Titanfall นะฮะมาเล่นให้ดูว่าเอ้ยหนุกอะหนุกหนุกไปหามาเล่นกันนะเร็วๆเดี๋ยวถ้าเกิดตัวเกมออกมาอาจจะซื้อนะฮะอาจจะเฉยๆนะถ้ามีตังก็ซื้อไม่มีตังก็ไม่ซื้อโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายบันแจ้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี